ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้กลับมาเจอกับฟ้าอีกแล้วนะคะ วันนี้ฟ้าจะมาแชร์ทริคการดูแลสีผมสำหรับคนทำสีผมนะคะ แล้วก็จะมาทำผมให้ดูทำผมออกงานทั้งหมดสามทรงเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ฟ้าอยากจะมาแชร์ทริคในการดูแลสีผมของฟ้านะคะ เพราะว่าช่วงนี้เห็นสาวๆฮิตทำสีผมกันมาก แต่เวลาทำสีผมอ่ะก็มักจะเจอปัญหาแบบสีเฟดเร็วมากๆ ยิ่งสีเทาหม่นนะคะ อยู่ได้แค่ไม่กี่วันเองก็ออกแบบส้มๆแล้ว บางคนเลยต้องทำสีผมบ่อยมากๆ ซึ่งฟ้าก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะทำให้ผมของฟ้าแบบแห้งเสียขาดง่ายสุดๆ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าตอนนี้ฟ้าเจอตัวช่วยที่แบบดีมากๆนะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะทุกคน TRESemmé Purple Treatment Mask นะคะ ตัวนี้นะคะน้องเป็น ทรีทเมนต์เนื้อสีม่วงนะคะ ให้ดูเนื้อเลยว่าเป็นแบบสีม่วงหนักมาก เขาจะช่วยบำรุงล้ำลึกนะคะ ให้ผมนุ่มลื่น คืนชีพผมกับสีทันทีให้สีสดชัดเป๊ะตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย เพราะเขามี anti-fade เทคโนโลยีที่มีอนุภาคเม็ดสีม่วงเข้มข้นที่มีขนาดเล็กกว่าบำรุงได้ลึกกว่า เท่านี้ก็จะช่วยให้สีผมของเราอยู่ได้นานๆ และทรีทเมนต์ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าดีจริงๆ เพราะว่านวดลงเส้นผมแล้วซึมหายเข้าไปเลยนะคะบำรุงผมของเราแบบดีสุดๆ ไม่เกาะเป็นก้อนไม่มีคราบขาวเลย คือบางทีทรีทเมนต์บางตัวที่ฟ้าเคยเจอมาคือเหมือนเคลือบแค่เส้นผมแบบเหมือนนอกเส้นผมเท่านั้นนะทุกคน เหมือนใช้แล้วก็ยังเป็นคราบขาวๆไม่ยอมซึมเข้าไปในผมนะคะ คือบางทีอะล้างออกมาแล้วผมก็จะแบบลื่นๆ แต่บอกเลยนะคะ แบบนั้นนะคือไม่ดีเพราะว่าคือเหมือนมันลื่นแค่ด้านนอกอะค่ะทุกคนมันไม่ได้ซึมเข้าสู่แบบแกนผมอะไรประมาณนี้นะคะ บอกเลยว่าตัวเนี้ยเหมาะกับคนที่ทำสีผมมากๆ เพราะว่าช่วยให้สีชัด แล้วก็ผมนุ่มลื่นแล้วก็บำรุงแบบล้ำลึกได้จริงๆเลยค่ะ และนี่นะคะฟ้าจะให้ดูระหว่างก่อนใช้และหลังใช้ว่าสีผมของฟ้านะคะที่เฟดไปแล้วแต่หมักเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นสีก็กลับมาสวยหม่นเหมือนเดิมเลยค่ะ ซึ่งทรีทเมนต์ม่วงของ TRESemmé นะคะ นอกจากช่วยเรื่องสีผมแล้วก็ยังช่วยทำให้ผมเนี่ยนุ่มมากๆเลยค่ะ เพราะเขามีส่วนผสมของ Plant Placenta นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยฟื้นฟูไม่ให้ผมของเราแห้งเสีย บอกเลยว่าเป็นไอเทมที่ฟ้าชอบมากๆค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะราคาเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นบอกเลยว่าคุ้มมากทุกคน
มาเริ่มกันที่ทรงแรกเลยค่ะ ฟ้าจะแบ่งผมออกมาหนึ่งช่อนะคะ แล้วในหนึ่งช่อเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองส่วนเพื่อที่จะเอามาถักเป็นเปียเกลียวค่ะ แล้วก็มัดหนังยางที่เปียเกลียวของเราเลย จากนั้นหันมาทำอีกหนึ่งข้างนะคะ ทำเช่นเดิมเลยค่ะ ได้เปียเกลียวทั้งสองข้างแบบนี้แล้วนะคะ ก็มาแบ่งผมครึ่งหัวเลยค่ะ มัดเป็นหางม้าแบบฟ้าเลยนะคะ จากนั้นก็เอาเปียเกลียวที่ได้แหวกตรงกลางแล้วก็ครอบไปที่หางม้าของเราเลยค่ะ ทำทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็จัดทรงให้แน่นค่ะ เท่านี้เราก็ได้ผมทรงแรกกันแล้วนะคะ ดูมีอะไร ดูมีกิมมิค แล้วก็สวยสามารถออกงานได้เลยค่ะ มาต่อกันด้วยทรงที่สองนะคะ เป็นทรงที่ทำง่ายมากๆ เริ่มจากการแบ่งผมครึ่งหัวมัดเป็นหางม้าเช่นเดิมค่ะ แล้วก็แบ่งผมที่เหลือนะคะ ออกเป็นสองช่อแบบนี้เลย นำช่อแรกนะคะ ทับไปที่หางม้าของเรา และนำช่อที่สองทับไปที่หางม้าของเราเช่นกัน และก็นำช่อแรกทับไปอีกที และช่อที่สองทับไปอีกทีนะคะ เท่ากับทับช่อละสองครั้งนะคะ จากนั้นนำหนังยางมัดรวบเลยนะคะ แล้วก็ติดกิ๊บจัดทรงให้แน่นเช่นเดิมค่ะ มาต่อกันที่ทรงสุดท้ายนะคะ ฟ้าจะนำช่อข้างหูทั้งสองข้างนะคะ มัดรวมกันและตลบม้วนขึ้นไปหนึ่งทบนะคะ เสร็จแล้วนำช่อข้างหูอีกหนึ่งช่อสอดเข้าไปรวมกันเลยค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะ และนำผมทั้งหมดนะคะ แบ่งเป็นสองช่อ ถักเป็นเปียเกลียวเลยค่ะ ถักเปียเกลียวเสร็จแล้วใช้หนังยางมัดเลยนะคะ นำหางเปียเกลียวที่ได้สอดเข้าไปตรงกลางนะคะ สักสองทบค่ะ หรือว่าตามความยาวของผมของเราก็ได้ ซ่อนหางผมให้หมดนะคะ และใช้กิ๊บดำเหน็บให้แน่นค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็มาทำผมให้ดูทั้งสามทรงนะคะ สวยปังอลังเวอร์แน่นอน แล้วก็ยังมีการแชร์ trick นะคะ การดูแลสีผมของฟ้า แล้วก็จริงๆก็คือบำรุงผมไปด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ครั้งหน้าฟ้าจะมาแบ่งปันเรื่องอะไรอีกนะคะ รอติดตามชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ฟ้าด้วยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย